สวัสดีครับนะครับ เจอกันเวลาเดิมนะครับ วันนี้ว่าจะมาหาเมนูข้าวเช้าด้วยนะครับ เพราะว่าเบื่อๆอาหารตามสั่งนะครับ วันนี้มาหาอะไรกินกันดีกว่านะ
นี่นะครับผมหมูแดงสไตล์ฮ่องกงเมนูใหม่นะครับผม มันเหมือนเป็น feel แบบโปะข้าวอ่ะกินกับข้าวนะไม่เหมาะกินเล่นผมก็เลยจะไปกินกับข้าวตอนเช้าเลยดีกว่าเดี๋ยวไปลองกันหมูแดงสไตล์ฮ่องกงนะครับเห็นไหม ไปกินกับข้าวแล้วกันนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากกินเล่นเท่าไหร่นะครับเป็นเมนูข้าวแล้วกันได้ข้าวหอมมะลิมานะครับ เพราะว่ามันนุ่มนะครับกินกับหมูนุ่มๆน่าจะดีนะครับ ไป แกะหมูกันเลยดีกว่า ฉีกไปง่ายๆ หมูแดงสไตล์ฮ่องกงเขาบอกเนื้อนี่ฉ่ำซอสนะครับเห็นไหมโอ้ ปริมาณกำลังพอดีกับข้าวเลยเห็นไหม อุ้ยหอมหอมหอมนะครับ ไป นี่ครับผม นานจะเป็นเมนูข้าวนะ รู้สึกดีนะครับกินของกินเล่นบ่อยแล้วเบื่อแล้วนะครับ นี่ครับดูดิพอดีครับ หอมมากนะหอมหมูมากขอลองแบบชิมแบบเพียวๆก่อน อุ้ยเข้มข้น อุ้ยดีครับอร่อย อร่อยเลยหวานกำลังดีหอมแต่หอมเครื่องเทศมาก ดีที่กินกับข้าวครับพอดีเลย เขาออกแบบมาให้กินกับข้าวอยู่แล้วไป ชุ่มฉ่ำ ซอสหอมอร่อย อร่อยครับอร่อยดีมากจริงหมูนุ่มด้วยนะครับไป นี่ดูชั้นนะครับนี่เห็นชั้นของมันหมูด้วยเห็นไหม ได้เยอะนะครับ ถ้ามีน้ำจิ้ม เปรี้ยวๆตัดสักหน่อยเนี่ยจะดีกว่านี้ด้วยนะครับจะช่วยเพิ่มรสกว่านี้นะครับ แต่พูดถึงว่านุ่มนวลแล้วนะครับกินข้าวได้พอดีเลยนะครับ ไปครับใหญ่ๆ นานๆเจอเมนูอร่อยๆแบบนี้ ฟินๆ ตอนเช้าก็ถ้าเจอก็ซื้อข้าวเปล่าครับตามด้วยเมนูหมูแดงนี่ถือว่าจบสุดแล้วนะครับไม่ต้องอะไรแล้วหรือดึกๆค่ำคืนได้เลยนะครับหรือกินกับพวกเส้นก็ได้นะพวกเมนูเส้นได้เลยครับคือมันเป็นง่ายๆเหมือนเมนูท็อปปิ้งนะครับ ไม่มีของกลิ่นพะโล้นะครับไม่ใช่พะโล้เลยนะครับ กลิ่นเครื่องหมูแดงหอมมากหอมจริงๆ ขอใหญ่ๆเน้นๆไป เต็มปากเต็มคำ ตามด้วยข้าวครับ สุด เก็บไม่หมด ไปครับผม สุดยอด